เดี๋ยว พร้อมแล้ว ก็ สวัสดีบัตรสรยัต ก็ ภาษาเขมรเนาะ รายการอยากให้ผมพูด ก็ สรยาท สรูลภาษาเขมรเนอะบัตร ก็คือแปลมาก็คือ สรยาทก็จะแบบ สุขสนานเฮฮา เกี่ยวกับภาษาเขมรภาษาเขมร ในถิ่นในบ้านเนาะ เอ้า คือพ่อครับได้คำหนึ่งแล้วพอดีเห็นพ่อเดินมานี่ครับ เอาคำนี้ประเดิมก่อนพ่อ คือ เอ้า เรียกง่ายๆเอ้า
เอ้า เอ้า
ก็คือพ่อเนาะ
อือฮึ
ส่วน แม่ ก็คือแม่เรียกทับศัพท์กันไปเลย
อืม
แม่คือแม่
อืมอืม
เหมือนกันเนาะอันนี้ง่ายคำง่ายที่สุดแล้ว
อืม อืม
ทีนี้ อันนี้เป็นตอนที่สองครับผมตอนที่สองเป็นคลิปที่สองเนาะก็จะมาประเดิม เกี่ยวกับอันนี้แค่โจหัวครับเมื่อกี้
อืมอืม
อันนี้มาประเดิมที่ เอาเป็นแนวของ อาการดีกว่า อาการกิริยาท่าทางเนาะเป็นบางอย่างบางส่วนไป ก็เอาเป็นประเดิมว่า <laughs> อาการนี้ทุกคนต้องเป็น คิดก่อน อย่าเพิ่งหัวเราะผมนะ เนาะไม่ใช่คำหยาบครับ ปวดขี้ <laughs> ปวดขี้
อืม
ปวดขี้ทุกคนต้องปวดที่ผมบอกไงทุกคนต้องปวด ก็คือ ชื่อจุ
ชื่อจุ
จุ
จุอืม
จุนี่ไม่ใช่จุ๊บถ้าจุ๊บอีกแบบหนึ่งนะจุ
จุ อ๋อจุ
จุ ปวดขี้มาก
อืม
ชื่อจุคลั่ง
คลังอ๋อชื่อจุ
คลั่งจนน้ำ
คลัง
ลายกระจาย <laughs> ก็ คลั่ง
อืมอืมชื่อจุคลัง
หรือไม่ก็ ถ้าบอกว่า หรือมันเกี่ยวกับขี้เนาะอันนี้ไม่ใช่คำลามกไม่ใช่คำหยาบเลยนะครับก็คือจำเป็นต้องพูดเนาะตามภาษาบ้านก็คือ ถ้า ขี้แข็ง
อืม
ไม่คำมันตลกผมก็เลยอยากให้หัวเราะต่อ <laughs> ขี้แข็งก็คือ ขี้คือไอ
อืม
แข็ง ก็คือรึง ก็แปลออกมาก็คือ ขี้แข็งก็ที่ใต้ศัพท์ภาษาเขมรก็คือ ไอ้รึง หรือ <laughs> ไอ้รึง
<laughs> ไอ้รึง ไอ้รึง
หรือไม่อีกแบบหนึ่งก็คือ ไอ้กระดิน มันใช้ได้สองอย่างคือ
ไอ้กระดิน
ก็คือ มันแข็งอ่ะบางทีก็แข็งบิดงอบ้างถ่ายยาก
อ๋อ อืมอืม อืมอืม
เหมือนท้องผูกอ่ะแข็งๆอ่ะ
อืมอืมอืม
นั่นแหละก็คือ ไอ้กระดิน หรือไอ้รึง
<laughs>
ครับนั่นแหละคือขี้แข็ง พูดแต่เรื่องขี้ตาจะเป็นขี้มาละเพิ่งล้างหน้าล้างตามาเมื่อกี้เองมีแต่ขี้ตา
อืม
ก็ เนาะอันนี้เป็นอาการ เพราะว่าจริงๆผมอยากให้เจออาการที่มันขำๆก่อน นี่เป็นแนวดูผมแล้วต้อง หัวเราะอย่างที่ผมบอก อ๋อ อันนี้ก็ทุกคนก็อาจจะเคยปวดมันเป็นอาการเจ็บอาการปวดเนาะก็คือ ปวดหัว
ปวดหัวอือฮึ
ปวดหัวแรงอะไรประมาณเนี้ย
อืม
คำว่าปวดหัวแรงก็คือ ชื่อกบาลชื่อกบาลคือปวดหัว
เออเออคุณนะชิคกาบ้า
ชื่อกบาลนะโอ้ปวดหัว มันมีท่าทางของแต่ละคนอ๋อชื่อกบาลโอ้
อืม ชิคกาบ้า
บางคนโอ้ชื่อกบาลนะอ๋ออะไรเงี้ย มันจะมีท่าทาง
<laughs>
ก็ ส่วนคำว่าคลังไอ้แรงก็คือคลัง
คลัง
ปวดหัวแรงก็คือว่า ชื่อกบาลคลั่ง
อือฮึ
ก็คือ
ชื่อคบาลคลัง
มันจะมีคำว่านะด้วยก็ได้
อืม
นะก็คือประมาณว่า มันเป็น คำสร้อยท้ายๆไป
คำสร้อยเหรอ อ๋อ
เหมือนเราคุยอะไรเป็นคำแบบบาสครับอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม
อ้ออะไรเงี้ย ทีนี้
ชื่อคบาลคลัง
ชื่อกบาลคลั่งนะโอ้ปวดหัวแรงมาก
อืม
ประมาณนี้นะครับนี่
อืมอืม
เอากี่คำแล้วเนี่ยโอ้มันไม่ใช่สองไป
สองสองสอง
<laughs> อันนี้ไอ้ย่อยๆไม่รู้
สามสาม
ทีนี้ เป็น
มีปวดฟันไหม
เดี๋ยวก่อนเขาเอาปวดอย่างอันนี้ไปแล้ว
ปวดอะไร
นี่ไปแล้ว
เออ
เป็นไม่ปวดแล้วอันนี้เป็น เหมือนกันอาการนี้ทุกคนอาจจะเป็นบางคนเป็นหนักมาก เพราะบางคนอกหัก คำว่าร้องไห้ครับผม
อืม
ร้องไห้ แปลง่ายๆภาษาเขมรยุ่ม
ยุ่ม
ยุ่ม <laughs>
<laughs>
ทีนี้มันจะแต่ว่าร้องไห้ดังแท้
ยุ่ม เออ
ยุ่ม คลั่งเบล น้ำลายกินใจ ลูกของกล้องร้อยน้ำลาย คลั่งเบล
ไม่ไอ้ยุ่มคลังนี่พอได้เลยแบะมาเนี่ยโอ้
เบลคือ
<laughs>
ไอ้เบล
ยุ่มคลังแบะ
เบล เบลก็คือประมาณว่า แรงแท้ดังแท้
อืม
ประมาณเนี้ยเบลเนี่ย
อืมอืม
มันต้องอยู่ที่ประโยคใช้ด้วย <laughs> นี่ทำไมร้องคลั่งแท้อะไรเงี้ยยุ่มคลั่งเบล เด็กคนนี้ยุ่มคลั่งเบล
เดี๋ยวก่อน
เด็กคนนี้ร้องดังแท้อะไรเนี่ยร้องเสียงดัง ก็ประมาณนี้ครับใครอยากได้คำไหนก็ค่อยๆฟังแล้วก็จดเอาหรือหัดพูดเอานะครับ <laughs> มันยากมากผมคือถ้าคุยกับเขียนนี่1 วันน่ะไม่เกิน10 ประโยคหรอกเขียนกว่าจะได้ <laughs> เนาะร้องให้ดังร้องให้มาก
อืม อืม
ก็คือยมคลังแบล หรืออันหนึ่งก็ยมจะนับแบล
จะนับ
คำว่าจะนับเนี่ยมันใช้ได้คือคำว่าร้องแท้หรือดังเนี่ย
อืม
ดังเนี่ยมันใช้คำว่าแล้วแต่ประโยคที่ผมบอกคืออยู่ที่ในช่วงการใช้
อืม
ทีนี้มาดู อาการนี้อาการนี้อาการนี้ก็ เหมือนกัน ทุกคนต้องเคยอันนี้เคยฟันธง เคยเหมือนปวดขี้นั่นแหละ อาการดีใจ
อืม
แหมดีใจดีใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือดีใจก็คืออ้อ
<laughs>
โอ้ยไอ้ว่าเราทำไม
ไม่นึกว่ามันจะหลายคำอ๋อ
อ้าวมันจะมีคำสั้นๆไงที่แต่แปลได้เป็นประโยคได้ไง ก็คือดีใจก็คืออ้อ ดีใจที่สุด <laughs> ดีใจที่สุดก็คืออ๋อจะนับนะ
อ๋อจะนับนะอืม
หรือ ใช้คำนี้แหละอ๋อจะนับนะ จะนับนะก็คือจริงๆถ้าคำว่าจะนับนะจริงๆอ่ะใหญ่มากๆ <laughs> เนี่ยคือถ้าจะนับนะ จะนับนะเนี่ยสองคำเนี่ยแปลเป็นไทยก็คือใหญ่มาก
ใหญ่มากอืม
แต่ถ้าเอามารวมกับคำว่าดีใจ
อืม
ดีใจที่สุด
ดีใจที่สุดดีใจมากอืมอืม
อคลังเบล
อ๋อ
หรือไม่ก็อจะนับเบล
นับได้อืมอืม
อจะนับนะ มันใช้ได้ครับ โอ้
ไม่แบบ ที่คิดมันคือไม่ใช่อะไรสมมติว่าแบบเฮ้ยท่าน ลองทำท่าดีใจแล้วพูดคำภาษาเขมรออกมาดิแบบ อ๋อ
หวานอ๋อแล้ว กูดีใจอ่ะประมาณเนี้ย
เออเออเออ
นะอาจจะมีกูไหมเราคือตามคำไม่เป็นไรนะครับตามคำนะครับผมเราไม่ว่ากันเนาะเราทำรายการกันเนี้ย
ไม่เป็นไรเลย
ประมาณนั้นเลยครับก็เหมือนผมว่าเนาะเหมือนอย่างที่เขาถามผม
อืม
ก็อาการเนาะเป็นอาการผมแบบอยู่ๆแบบมีสาวมาขอแต่งงานหวานอ่อนเลย
<laughs>
ก็ดีใจอ่ะก็ดีใจอะไรอ่ะดีใจสุดๆอ่ะเอ้ยเนาะคุยแต่เรื่องสาวเอ้ย อ่ะ โอเค นี่ได้2 3 4 5 คำแล้วอ๋อ
อืม
เดี๋ยวเสนอผมมาสิ เอาคำไหน
ปวดฟัน
ปวดฟัน ปวดฟัน
ปวดฟันใช่ปวดฟัน
ปวดคือชื่อ ฟันคือทมิง
เดี๋ยวเดี๋ยว ทะทะมิง
ทมิง
ทะมิง
ทมิง
ทะมิงทะมิง
เอาแข็งๆหน่อยทมิง
มิงออกใจยักษ์นิดหนึ่งนะฮะทะมิงทะมิง
มิ่ง มิ่ง กดด้วยงองูอ่ะมิ่ง
อ๋อทะมิงทะมิง
ทมิง
อ๋อนึกว่าจะออกจากอ๋อทะมิง
แข็งๆหน่อย ชื่อเนาะปวดชื่อคือปวด
ชื่อ
ทมิงทมิงคือฟัน
ชื่อทะมิง ฟันอืมปวดฟันปวดฟัน
ปวดฟันก็คือ ชื่อทมิง
ชื่อ
คลั่งนะ
ครั้งนะ
มาก
มากมากเลยนะ
มากอ๋อ
<laughs> ชื่อทวิง
ชื่อปวดบวม
อืม
บวมมัน บวมเฮิมบวมก็คือเฮิมครับผม ชื่อทมิง คลั่งนะ เฮิมทม
เฮิม
ปวดฟันมาก
อืม
บวมใหญ่เลยตรงนี้อะไรประมาณนี้บวมโอเค
เฮิมถ้าเป็นภาษากุยบ้านผมจะเป็นเปียก
บวม
เปียก
เปียก
เปียกแบบพวกเฮิมอะไรเงี้ยเสื้อเปียกเสื้ออะไรเงี้ยเฮิม
เปียกแล้วว่าเปียกโอ้ ทุกเตอ
<laughs> สับสนมากเลย
สับสนเดี๋ยวเมื่อกี้นะปวดฟันแล้ว
ปวดฟัน
เอา
ปวดตา
ปวดตาคำว่าปวดคือชื่อเนาะ
พวกแนว ชื่อเออ
ชื่อนี่แหละ ชื่อคือปวดแล้วก็ ตาคือพเน
พะเนะ ชื่อพะเนะ
ชื่อพเน
อ่าชื่อตาตา
พเนคือตาครับ ที่เอางั้นเพิ่มเติมหน่อย
ชื่อพะเนะ
ปวดตาเนาะแล้ว
อืม
ยังมีสมมติว่าเราปวดตาแบบเพราะเป็นตาแดง
อืมอืมตาแดง
สมมติเราเป็นตาแดงเราปวดตามากอะไรเงี้ย
อืม
เป็น ชื่อพเนคลั่ง
ชื่อพะเนะข้างล่าง
ย้อนเกิด คำว่าย้อนเกิด
ย้อนก็ ย้อน
ย้อนเกิดนี่คือแปลว่าเพราะเกิด
อืม
ย้อนเกิดคือเพราะเกิดเกิดจากอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืม อืมอืม
อันนี้เอาเป็นยาวกว่านะ
อืม
ปวดตาเพราะเป็นตาแดง
อืม
ก็คือชื่อพนี้
ชื่อพะเนะ
ย้อนเกิด
เกิด
พนี้ก็ห้อมเกิดตาแดงบางทีก็เรียกทับกันได้
อ๋ออืมอืมอืม
ย้อนเกิดตาแดงเกิดพนี้ก็ห้อมพนี้ก็ห้อมก็คือตาแดง
เกิดเกิดอืมอืม ตาแดงอืม
ประมาณนี้เพราะว่าบางคำมันต้องรวมกับคำอื่นถึงจะแปลเป็นประโยคได้
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเป็นตัวเขาเดียวๆ
อืม
มันก็จะเป็น อีกศัพท์หนึ่ง
อืม
แต่บางคำมันทับศัพท์ได้เลย
อืม
แล้วแต่จะมากจะยาวเนาะ
แล้วแต่
เดี๋ยวกี่นาทีแล้ว
<laughs> กินกาแฟก่อนกินกาแฟก่อน
โอ้ยังไม่ได้ชง <laughs> โอ้อัน
<laughs> ก็อย่ามองนานแล้ว
ทุกต่อโอ้แล้วจะกินอะไรไอ้เมื่อวานก็วันก่อนก็ไม่ได้กิน
<laughs> ใช่
กว่าจะได้จนเย็นหมด
จะเย็นมา
แล้วทีนี้
แล้วนี่อะไรอันนี้อะไร
อันเนี้ย เอาเป็นว่าคลิปต่อไปผมจะให้เกี่ยวกับอะไรที่เป็นของกินเนาะของกินเล่น
อืมอืม
ของกินเล่นก็ เอาเป็นว่าผมจะไม่บอกชื่อภาษาเขมรหรอก
อืม
แต่ ทุกคนต้องไปดูผมในสรยาทพาชิม ทั่วไปที่ผมชอบชิมกินนี่กินนู่นเพราะมันมีอยู่ในบ้านอยู่ในสวนผมอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่เราจะบอกได้แต่เพียงว่าความอร่อยมันสุดยอดความเปรี้ยวอาจจะเปรี้ยวและอร่อยที่สุดในโลกก็ได้สิ่งนี้
อืม
บางคนอาจจะรู้จักเอาสูบดูใกล้ๆ
อืม
นี่ ก็เอาเป็นว่า ผมให้เลยก็ได้ เนาะ ผมให้เลยก็ได้คำนี้ ภาษาเขมรเขาเรียก กุมพนิ่ง
กุมพะเนง
ภาษาไทยผมไม่รู้ บางทีก็เยอะเหมือนกันไม่รู้เราเรียกอะไรหรอก
เออกุมพะเนง
กุมพนิ่งนะคนเขมร
แต่เปรี้ยว
เขตสุรินทร์บุรีรัมย์อีสานใต้ส่วนหนึ่งอาจจะรู้จักหรือไม่คนไทยก็อาจจะรู้จักชื่อก็
อืม อืม
บอกผมด้วยละกัน กุมพนิ่ง
กุมพะเนง
จูนะ
จูนะคือจูคือเปรี้ยวอืม
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมาก แล้วจะกินอร่อยยังไงต้องรอดูผมมีคลิปให้ดูอยู่ก็
จูนะ
นะครับมีอะไรอยากให้ผมพูดภาษาเขมรภาษาเขมร
อืม
ก็ คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับผม คำที่คุณขอมา ยัดจัดให้สรยานขแมรนะครับขแมรจัดให้เลย ก็ครับผมสำหรับ ตอนที่2นี้ก็ คร่าวๆไปก่อนประมาณนี้เพราะว่าจริงๆผมอยากทำที่คนคอมเมนต์มานะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาอยากรู้เราตอบให้ดีกว่า
อืม
เพราะว่าถ้าผมเลือกเองอ่ะมันก็บางที ยังไม่โดนใจเนาะคืออยากให้โดนใจว่ามีคนคอมเมนต์มาอยากให้พูดอย่างนี้อย่างเงี้ย จะยาวจะสั้นก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจัดให้ครับผมเพราะสรยาชอบจัด ภาษาเขมรครับผม สรยาทหรรษาภาษาเขมรครับผมคลิปที่2สวัสดีครับสวัสดีเด้อบาท
จุกะจุกะ
จุกะจูนะ
จูนะชิมเลยจูนะชิมเลย
จู ยังมันมีตรงนี้นะมึงเนี่ยกาแฟก็ไม่ชงเลย
<laughs> ก็ไม่ <laughs>